เราสบายดี fc บัตสุกุสุขนมื่อวนนี้มาพบกับบ้าบุญมาอีกแล้วเนาะมื่อวนนี้บ้าบุญมาสิ่พามาเบิง้งนู่นาที่บ้าบุญมาเลี้ยงไว้เนาะเป็นนู่นพุกไงนู่นพุกนาบานเห่านี่เนาะนี่เนาะบ่อหนึ่งบ่อที่บ้าบุญมาเลี้ยงไว้ตัวนี้เกิดลูกเลยเนะาะซ้ตัวตัวนี้จะได้ยูหนึ่งอาทิตย์ยูทำการพอม่ลูกเนาะ สามตัวแล้วก็ลูกเคนอีกสามตัวเนาะหนึ่งอาทิตย์กำลังดำพวกนู้นี่จะเป็นพวกสัตว์ที่ขี้อายเนาะเพราะว่าพวกนู้นี่มันให้กินมื้อคืนเนาะเวลาเอามาเปิดเบื้องมือ่อยอาทิตย์มันก็จะยานเหาแด่แล้วก็บวกลุนแด่เนาะเดี๋ยวนู้นี่สามารถจับได้เนาะมู้บ้าบนมาเรียงไว้หนู่มฝุ่งง่ายเนาะ จะนีเป็นพอพันน้ำหนักยูพีกิโลหนึ่ง,นงเนาะหรือว่ากิโลไปนุ่งหุกแพ้งง่ส่ซองบอ่อเนาะบอ่อมาเลี้ยงไว้มีบอ่อหนึ่งนี่เป็นนู่แมมานสองตัวแล้วก็ลูกเพิ่นตัวหนึ่ง บ่อฮิบา้าบุนมาใบเลี้ยงนี่ก,ก็เป็นบ่อทอน้ำเนาะหนึ่งทอแต่ช่องตัวนี้นี่น่าจะเกิดลูกอีกตัวนะตัว,ต,วตัวนี้ตัวนี้เน,ะนาะน่าจะเกิดอีกประมาณช่องสามมือข้างนาน,นี้แล้วก็ตัวนี้อีกทิศหนึง่งเพราะว่านู่นนี่มันจะตั้งทองเนาะเวลา นำมือแต้มมือขจาชื่อผ่านะแต่มือขจาอ้ามีาเมพชรกับตูพูนะเนาะเขาก็จะตังทองนี่ประมาณสาวสาวสาวมือ้าสามสิบมือ้อเนาะเป็นกับบางตัวสำหรับตัวนี้ตังทองแต่สาวมือเนาะตัวเฮลเกิลน,นี่ตังทองแต่สาวมือตัวนี้เบื้องลักษณะของเมีมันลูกน่าจะไล้ตัวเนะวาะเวลาเบื้องลักษณะว่ามัน จะจะมันหมันหญ่เนาะอาก็ตัวนี้รูนะ่าจะไล่โตโบโบคือตัวนี้เนาะเนาะจะไล่ขาวขาวให้เบื่อเนาะตัวนี้เนาะตัวนี้เขาคืนเพจทันวันที่สิบเดือน่องแล้วตัวนี้เขาคืนเพจอยู่วันที่สิบห้าเดือน่อง กระชีไล่ๆกันไปเนะาะไล่ๆจ็กตัวนี้มาเนาะไอตัวนี้มาไปกับมาห้าตัวนี้ไปก็มาห้าตัวนี้สิเป็นอะไรนั้นบ้าคนมาสิอัปเดตให้เบิ้งเนาะเวลาข้าเจ้าเกิดลูกแล้วลูกข้าเจ้าจะมีจกักโตแล้วตัวนี้จะมีจกักโตเนาะนับนตั้งแต่มือเจ้าขึ้นเพดมาหอดมือเกิดจากมือเนาะ ลวตวัสำหรับตัวนี้สาวมือบ่าคุณมานี่เอาใส่เลยเนาะเอาตุภูใส่ป่นกันเลยหลังจากเออ่ข้าเจ้าเกิดลูกแล้วหนึ่งอาทิตย์บ้าคุณมาเสียเอาตุภูนี่ใส่ใส่ป่นเลยเนะาะเพราะว่าเขาจะาบุกกันลูกเขาแล้วเนาะแล้วก็พะฮถ้า,า,าเอาใส่ตอนที่เขาเจ้าเกิดหันยานตุภูไปเต็งลูกเขาเจานะ้าเนาะ เราจเป็นต้องออกพาลูกเข้าจเจ้าดำแล้วาสามารถเอาตัวภูนี้เข้าไปได้ข้าจะบุกกัดลูกเข้าจเจ้านะเดี๋ยวสิอัพเดตให้เบิง้งตอนต่อไปด้วย